โอ้บรรยากาศยามเช้าฮะ สดชื่นอีกแล้วฮะวันนี้ ดูธรรมชาติสวยงามฮะ ฝนตกเมื่อคืน เช้ามาโอ้โห ต้นไม้เราแบบว่า สดชื่นทุกต้นเลยฮะ เขียวชอุ่ม นี่แหละครับธรรมชาติสวยงามที่อยู่รอบๆตัวเราทำให้เรามีความสุขได้
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้เช้าๆก็ มุมกาแฟของน้าเล็กก็ในสวนนะ สวนนี้ก็มีหลากหลายมุมนะทำให้เรา รู้สึกว่าสดชื่นทุกวันนะ ยิ่งช่วงนี้ฝนตกแล้วก็ ทำให้ต้นไม้เราเนี่ย ชุ่มชื้นนะ ชุ่มชื่นมองแล้วโหชื่นตาชื่นใจ เห็นไหม สดชื่นไปหมดเลยมองทางไหนก็มีแต่ ดอกไม้สวยๆทั้งเป็นดอกสี น้ำ สีส้มหรือว่าสีโอรสนะ สีขาวก็มีฮะนะ แต่ที่สำคัญนะ เห็นสีเขียวๆแล้วโหมันก็ สบายตาสบายใจฮะ นี่แหละ คนเรารักตัวเอง พาตัวเองมาในสถานที่ที่มัน ทำให้เรามีความสุข ดูแล้วมัน ชุ่มชื่นหัวใจจริงๆ ครับบรรยากาศเช้านี้ก็โอ้โห ดูแล้วมันสดชื่นนะก็มีเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันกันฮะ เรื่องความรักตัวเองนี่แหละ ไม่ต้องเอาเรื่องไกลตัวเอาความรักตัวเอง เชื่อว่าหลายคนจะบอกว่าโอ้ รักตัวเอง แต่การแสดงออกถึงความรักตัวเองเนี่ย ทำอย่างไงบ้าง น้าเล็กก็จะมา พูดแค่3ประเด็นนะ คือการรักตัวเองมันแสดงออกได้โอ้โหหลากหลายมากมายนะ ก็ เริ่มต้นที่รักตัวเองโดยการ ทำอะไรดีๆให้แก่ตัวเราเองคือร่างกายของเรานะ ไม่ว่าจะเป็นการกินอาหารดีๆนะ อาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย อาหารที่ไม่มีโทษต่อร่างกายนะ อาหารดีๆที่มีประโยชน์ก็ดูว่า มันเหมาะกับวัยเราหรือเปล่าตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย กินเข้าไปแล้วเสริม ส่วนไหนเสริม กระดูกให้แข็งแรงเสริมกล้ามเนื้อให้แข็งแรง ก็ให้เหมาะสมตามวัย ตื่นเช้าดื่มนมนะจิบกาแฟ นะ กินอาหารที่ถือว่าอาจจะเป็นคลีนก็ได้นะแล้วแต่ นั่นคือ หาสิ่งดีๆให้ร่างกาย การนอนพักผ่อนนะอันนี้ก็ทำให้ร่างกายเรา รู้สึกว่ามัน ได้สดชื่นนะเมื่อคืนนั้นเลยก็นอนซะเต็มที่เลย นี่แหละตื่นเช้ามาโอ้โห จิตใจแจ่มใส คิดอะไรก็ ปลอดโปร่งนะ อยากจะพูดอะไรก็เพลิดเพลินเลยฮะเนี่ย ไหล เป็นไฟน้ำเป็นน้ำเป็นไฟเลยฮะนะ ก็พูดน้ำไหลไฟดับประมาณนั้นนะ นี่แหละ หลังจากนั้นเราก็อาจจะมีเรื่องของการออกกำลังกายนะ เสริมกล้ามเนื้อให้แข็งแรงบางคนก็ ออกกำลังกายโดยวิธีการเดินบ้างนะ วิ่งบ้าง เล่นฟุตบอลบ้างเล่นฟุตซอลบ้างตีเทนนิสบ้างหรืออะไรก็ได้ฮะที่ทำให้เรา ออกกำลังกายแล้วเราได้ทั้งกำลังกายได้ทั้งเรื่องของจิตใจด้วยนะทำให้เรามีความสุข นี่แหละด้านร่างกายแล้วก็ให้ ประมาณนั้นนะ ต่อไปคือ ด้านของ จิตใจ จิตใจทำอะไร จิตใจอย่างน้อยก็คือเราพาในตัวเองเนี่ยให้ไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมดีๆฮะเนี่ย มันทำให้จิตใจเราผ่อนคลายจิตใจเรามีความสุขนะครับพามาเดินชมดอกไม้อย่างเงี้ยนะพาไปเที่ยวสวนนะ ชมอะไรที่เราชอบอะนะ แล้วทำแล้วให้จิตใจเราผ่อนคลายจิตใจเรารู้สึกว่ามันดี ทำไปเถอะ ดูหนังดูละครที่มันดีๆบันเทิงใจนะ นั่นแหละ ทำให้จิตใจเราผ่อนคลายหรือดูอะไรที่มันตลกนะ ทำให้เรารู้สึกว่ามัน มีความสุข นั่นแหละ ทำให้จิตใจเราดีนะอย่าพาไปรับเอาสิ่งที่มัน เราเห็นแล้วรู้สึกหดหู่รู้สึกว่ามัน จิตใจเราโอ้โหสงสาร ทรมานใจเงี้ยนะ แต่ถ้าเราพามาในสิ่งที่ สดชื่นอย่างเงี้ยเนี่ย เห็นไหม ดอกไม้ของเรามันก็ทำให้จิตใจเรา แบบ มีกำลังใจมีแรงใจเนี่ยมีแรงบันดาลใจให้เราปลูกต้นไม้เห็นไหมออกหน่อออก กอนะออกดอกสวยๆเนี่ย นี่แหละ เรื่องของจิตใจนะเนี่ย เห็นไหม เราเห็นว่าจิตใจเราผ่อนคลายเนี่ย ผลงานของเรา โตวันโตคืนหางสวยๆขึ้นเรื่อยๆจากหางเหี่ยวๆเริ่มสวยขึ้นแล้วนะหลังจากที่เขาได้ น้ำได้ปุ๋ยไป เนี่ย พาชมผลงานของเราเนี่ย เห็นไหม มันเห็นแล้วมันก็ มีความสุข และต่อไปก็เรื่องของสมอง สมองทำไง ตื่นเช้ามาหรือว่าก่อนนอน เรา อ่านหนังสือนะ ฟังเพลง นะอ่านหนังสือหรือว่าฟังพอดแคสต์นะฟังเรื่องราวดีๆเพื่อพัฒนาสมองเพื่อเป็นแรงบันดาลใจ นะ เนี่ยแหละ เป็นการที่กระตุ้นให้สมองเรา ทำงานนะ มีเกิดความคิดเกิด นวัตกรรมเกิดอะไรอยากจะทำอะไรที่มัน พัฒนาสมองขึ้นต่อไปเนี่ย น้าเล็กก็ชอบฟังนะ แล้วก็เอามาพัฒนาต่อยอดมาทำนะเห็นไหมฮะ การสร้างนวัตกรรมอย่างนี้ก็ ทำให้เกิด การพัฒนาสมองกันเอาพัดลมเก่าๆมา ปลูกต้นไม้เห็นไหมฮะ เนี่ยด้านล่างก็ปลูกเป็น เขาฤาษีหรือหนวดฤาษีเนี่ยนะปลูกไป ข้างบนก็หงายขึ้น แล้วก็มีดอกไม้ เนี่ยวางมันก็ได้ประโยชน์สองอย่างเห็นไหมฮะ ก็ทำเป็นไม้แขวนได้สวยๆเนี่ย แล้วก็ประดับมุมบ้านมุมสวน แล้วแต่เราอยากจะทำนะ นี่แหละฮะแล้วถ้าเรายิ่งพัฒนาสมองของเราไปเรื่อยๆมันก็จะมีการต่อยอดไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุด นะเห็นอะไรเราก็สามารถทำได้ เนี่ย ของเก่าเหลือใช้มันก็สามารถใช้ประโยชน์ได้หมด นี่แหละฮะรักตัวเองฮะ วันนี้เข้าๆแค่3เรื่องรักตัวเองก็คือ ร่างกายจิตใจแล้วก็สมองครับผม อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ